วันนี้วันที่ 21 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ตรงกับวันเสาร์ แรม 11 ค่ำเดือน 7 ปีมะเส็งจ้ะ
ไปตั้งเขา เลยเนาะ ใช่ อาตมาก็ตากันได้ ไปเยอะเลย ว่าถือว่า เนาะ Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุ ขออนุโมทนาบุญด้วยจ้า
ราคา เห็นว่าได้สอง
24 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ตรงกับวันอังคาร แรม 14 ค่ำ เดือน 7 ปีมะเส็งจ้ะ เช้าวันนี้บ้านซับพลูเหนือ ตอนเช้าๆ อากาศครึ้ม ฝนจะตกจ้ะ เมื่อวานนี้มีฝนตก แต่ไม่แรง ตกพอประมาณอยู่ วันนี้วันที่ 11 วันนี้วันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ตรงกับวันอังคาร แรม 14 ค่ำ เดือน 7 ปีมะเส็งจ้ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นต้นหมากเม่าที่อยู่หน้าศาลาอเนกประสงค์ และที่ทำการของหมู่บ้าน และสนามกีฬาหมู่บ้านซับพลูเหนือ ตำบลเบญจขร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วจ้ะ กำลังจะเริ่มสุกจ้ะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นต้นมะค่าโมงจ้ะ ออกลูกแล้วจ้ะ ลูกเริ่มจะแก่แล้วจ้ะ อยู่ข้างถนน ข้างปั๊มน้ำมันประชารัฐ ที่ได้รับความสนับสนุนจากองค์การบริหารตำบลเบญจขร อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วจ้ะ ข้างหน้าโน้นก็เป็นศาลาอเนกประสงค์ และที่ทำการของคุณหมู่บ้านจ้ะ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็เป็นต้นเสือโคร่งจ้ะ ตอนนี้ออกดอกเยอะแล้วจ้ะ